พูดทำนองว่านะฮะทหารพระราชาปลดไม่ได้หรอกนี่รู้สึกจะเป็นตำรวจใช่ไหมแก่ๆคนเดิมนี่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอแล้วก็ขยันพูด คือปากน้อยกว่าสมองแล้วพูดอะไรมันกระทบความมั่นคงของชาติเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจมึงอย่าพูดถ้ามึงโง่มึงไปเรียน ไม่ใช่คาบมาคิดเอาแล้วก็พ่นไปทั่วโพสต์ เฟซบุ๊ก ไป
มีอดีตดารามาบอกผมนี่โง่ ไม่รู้เรื่องเลยมันไม่ได้บุกประเทศไทยมันล้ำเขตตกลง มันเป็นพื้นที่ ทับซ้อน นะครับเราก็ว่าเขตเราไปถึงตรงโน้นเขมรก็ว่าเขตเขมรมันอยู่ตรงนี้นะครับนะครับ ไอ้เฮียโด่งแม่นบอก มึงลุกขุดคูเลตเข้ามาลุกเข้ามาสองร้อยเมตรจากแนวที่ตกลงกันเข้าไว้ ไอ้ห่ามันมาบอกว่าผมโง่อีกนะครับ ผม มานอนคิดอยู่เมื่อคืนนี้นะครับว่าอาทิตย์หน้าไปแจ้งความว่ามันหมิ่นประมาทผมนะครับหมิ่นประมาทเพราะใช้คำหลุดคำพูดมาว่าโง่นะครับโง่ผมไปดูคำพิพากษาศาลฎีกามาแล้วนะครับว่าเป็นการหมิ่นประมาทนะครับ ผมก็เลยเซฟคลิปนั้นเข้าไว้แล้วนะครับ กำลังคิดว่า อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปอาทิตย์นี้ต้องไปบรรยายต้องไปสอนบรรยายปปสนะครับไปบรรยายปปส แล้วก็ไปบรรยาย ที่ผู้บริหารระดับสูงของกทม นะครับของกทม นะฮะ เลยยังไม่ได้ไปการถ้าไปการแล้วเดี๋ยวคิดอีกทีว่า จะไปแจ้งความเอาหมายจับไว้ก่อนนะครับแจ้งความมีหมายจับไว้ก่อนถ้ามีหมายจับปุ๊บเนี่ยผมได้เปรียบครับ ผมไปในฐานะผมเป็นผู้เสียหายนะครับเป็นผู้เสียหายเป็นผู้เสียหายแล้วเขามีหมายจับ อาญาหมายจับคดีอาญานะครับส่วนวิธีจะเข้าไปจับกุมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นอีกเรื่องหนึ่ง นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เลยคิดนะครับที่จริงกะว่าจะไม่นั่นนะครับจะมาร์ก จำไว้ในกะโหลกนะครับคุณลองไปนะครับคนที่ แบบนี้นะ แบบนี้ ที่ด่าผมตอนกระแส การเดินขบวนแรงๆเนี่ยนะครับ ผมตามหมดทุกคนเลยครับสี่คน อีกสองคนตุย หนีไปลาวนะครับหนีไปลาวแล้วก็ตุยนะครับตุย อีกสองคนเข้าคุกครับ อีกสองคนเข้าคุกนะครับ เข้าคุก นะครับเข้าคุกนะครับ เป็นอดีตนักการเมืองเป็นอดีตสสอีกคนมีตำแหน่งใหญ่โตนะครับผม ผมตามฟาดจนเข้าคุกครับติดคุกครับ นะฮะติดคุกครับ ผมไม่ได้ไปให้ค่าเขาหรอกครับ นะแต่ว่า เวลาเราอยู่ของเราเฉยๆเราก็ เดินตามทางของเราแล้วมาเสือก นะครับมาเสือกอย่างนี้ก็ต้องจัดการนะครับต้องเอาตีนลูบปากหน่อยนะครับต้องเอาตีนลูบปากหน่อยนะครับ อาทิตย์หน้าฮะอาทิตย์หน้าไม่ใช่อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าไปเนี่ยนะฮะ ให้ไปรวมกันผมเข้าใจเขาครับเพราะว่าเขา ต้องหนีไปอยู่เขมรไงนะครับต้องไปพึ่งเขมรไงนะครับ นั่นแหละเขาจะได้ไปรู้จักกับมรกตครับไปรู้จักกับ ในมรกตนะครับเออ ถ้ามีเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับ ถ้าเขาโดนหมายเรียกอีกอะไรอีกเนี่ยไม่ต้องฮะ ไม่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 ได้หนีครับท่านเชื่อผมไม่ได้หนีครับ ผมจะจัดการก่อนเลยครับ นะครับเพราะผมรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเคลื่อนไหวอย่างไร อยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับ ผมนักสืบผมนักสืบนะครับผมนักสืบนะครับแล้วก็ไม่ใช่เพื่อเล่นคุณ แล้วก็ไม่ใช่เพื่อเล่นคุณนะครับ ที่คุณจะมามันปาก ด่าเอานะครับไม่ใช่ผมไม่ใช่เพื่อเล่นคุณนะครับคุณก็ลองไปถามเพื่อนคุณก็ได้ <laughs> คุณสนิทหลายคนนี่เออ นะครับลองไปถามดูนะครับว่าผมเป็นอย่างไรนะครับมาเนี่ยนะฮะ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อให้เขาเดือดร้อนนะพรรคพวกมึงอะที่หนีไปอยู่กับมึงนั่นแหละนะ ว่ากูอย่างไงนะเออ นะครับทะลึ่ง นะครับทะลึ่งนะครับทะลึ่ง คนอื่นเขาแรงกว่า มึงอีกนะเขายังไม่กล้ามาด่ากูเลยนะ เขายังไม่กล้ามาด่ากูเลยนะ ขนาดเขาอยู่ต่างประเทศนะครับเขายังไม่กล้าด่ากูเลยนะ ไอ้เองนี่แม่นไม่รู้เรื่องทะลึ่งนะครับ ที่จริงไม่อยากจะเป็นคนขี้ฟ้องนะครับเอาความลำบากไปให้น้องๆเขานะครับ เอ่ยชื่อเดี๋ยวเขาจะเสียชื่อนะครับตอนนี้เขาก็ดีกับผมเจอหน้าก็ยกมือไหว้แล้วนะครับหลังจากออกคุกมานะฮะ แต่เองไม่รู้จักนะจะได้รู้จักนะนะครับ ผมไม่ใช่เป็นคนด่าทางโซเชียลอย่างดีนะครับเป็นคนถึงตัวนะเป็นคนถึงตัวนะ นะครับ มึงก็จะจำได้เฉพาะกูแต่มึงจำลูกน้องกูไม่ได้ละ นะ มึงจำได้เฉพาะรูปร่างหน้าตากูและน้ำเสียงกูแต่มึงจำลูกน้องกูไม่ได้นะเออ มึงก็อยู่ด้วยความหวาดระแวงไปนะ ของผมจะดำเนินการอยู่ในกรอบของกฎหมายทำตัวเป็นผู้ดีนะครับ <laughs> ทำตัวเป็นผู้ดี เจอคดีปล้นเงินหกแสนที่จังหวัดอะไรสักอย่างในภาคเจ็ดปีห้าศูนย์ คดีทำมาเยอะนะ นะครับ คดีทำมาเยอะจริงๆนะท่านฮะ ผมเนี่ยจะให้โอกาสคนร้ายเสมอนะครับว่ามอบตัวนะ ให้มอบตัวนะ จะบอกกับญาติเขาว่ามอบตัวนะครับ ถ้าไม่มอบตัวอย่าให้ผมตาม ถ้าตามเนี่ยให้เลือกเอาสองอย่าง ว่าจะให้ญาติเจอศพหรือไม่เจอศพ ไม่มีสิทธิ์ติดคุกครับ มันก็เข้ามอบตัวหมดนะครับใครไม่เข้ามอบตัวผมก็ทำตามที่ผมพูดเสมอนะครับ แม้แต่เอามานั่งแถลงข่าวญาติเฝ้าผมก็เอาหน้าด้านๆอย่างนั้นนะครับ มีคดีก็สู้กันผมมีความผิดก็จับผมเข้าคุกเข้าตารางไป นะครับ เสกนี่ผมเมตตาเขานะ เสกโลโซเนี่ย เสกไม่ใช่คนร้าย เขาเป็นศิลปิน อารมณ์ดีอารมณ์เพลงอะไรนะแต่เขามีปัญหาครอบครัว ทำให้เกิดภาวะความเครียดแล้วก็เบรกแตก นะครับเบรกแตกนะครับ เบรกแตกก็ขอ ขอเป็นกำลังใจให้เสกนะลูก เขาก็รุ่นลูกผมอะเสกอะรุ่นลูกผมอายุรุ่นลูกผมนะครับ อยู่ข้างในก็แต่งเพลงนะครับเป็นขวัญกำลังใจของนักโทษด้วยกัน คิดว่า เราไปได้เพื่อนใหม่ไปได้ประสบการณ์ชีวิตใหม่นะครับแล้วก็ต้องมาตั้งสติหน่อย ต้องตั้งสติหน่อยนะครับ กับพี่แอดคาราบาวนี่ผมสนิทครับ พี่แอดเนี่ย มีอะไรก็จะแนะนำพี่แอดจะรับฟังนะครับนะครับบางทีศิลปินอารมณ์มันก็จะเครียดครับเครียดนะครับบางทีดื่มเหล้าไปบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะก็หลุดปากพูดไปอะไรไปนะครับ เดี๋ยวก็ออกครับผมว่าติดไม่นานครับเสกนะฮะติดไม่นานนะครับ ใช่มันมันมันเก็บกดไงมันตะแบงไงมันคิดว่ามันสนิทกับตำรวจไงหมาก็มาปึ้ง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 ขึ้นฟ้านะครับพอ สมพงษ์จะเอากำลังไปจับก็ตะแบงผมก็มีข้าวหลามหน้าอะไรนะแต่ว่ากฎหมายมันก็เป็นกฎหมายไง นะครับ ถ้าผมสนิทเนี่ยผมขับรถไปบอกแล้วไอ้เซกอะไรวัดมานะไอ้ฮา นะครับ มันต้องอย่าไปยุ่ง ไอ้สุรายาเมากันนะลูกนะมาเนี่ยนะครับ เขาเจอปัญหาชีวิตไงเสกเจอปัญหาชีวิตนะครับ ตั้งต้นใหม่ได้อายุยังไม่เยอะนะครับอายุยังไม่เยอะนะครับ ผมเมตตาเขานะนะเมตตาเขานะครับ เกลียดใครผมก็บอกว่าเกลียดครับผมไม่ได้สนใจว่าจะเด่นจะดังหรือว่าจะเป็น ใครมาจากไหนนะเกลียดผมก็บอกว่าเกลียดนะเมตตาผมก็ว่าเมตตาครับ จริงหรือเปล่าอภิรักษ์บอกเขมรถอนแล้วข่าวด่วน จริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ มันก็จบครับถอนแล้วอย่าลืมกลบด้วยนะไอ้ห่ามาขุดนะ นะครับไม่ใช่ถอนเฉยๆนะครับผมไม่ได้ดูข่าวไง มัวมานั่งไลฟ์ ถอนก็ดีเพราะอยู่เฉยๆท่านก็เสือกมาบุก อ๋อคุณวาสนาใช่ไหม วาสนานี่ข่าวเขาจะใกล้ชิดนะคุณเล็กเนี่ยนะครับเล็กนะครับโดยส่วนตัวผมจะเรียก คุณเล็กนะครับ ข่าวเขาจะใกล้ชิดสายทหารนี่เขาจะใกล้ชิดแล้วก็จะแม่นนะครับ ถอนเนี่ยโอ้กับกับลูกแตกนี่มันเยอะหมดแถวนั้นนะครับวางกันเดี๋ยวนี้ยังกู้ไม่หมดเลยนะครับยังกู้ไม่หมดเลยครับ นะครับกู้ไม่หมดเลยนะ ถ้าถอนนี่ต้องถอนหมดครับเพราะว่า จริงๆเทคโนโลยีของประเทศเขมรกับเราเนี่ยเราเหนือกว่าเขาเยอะครับ เราเหนือกว่าเขาเยอะครับ ผมพูดไม่ได้ ประทานโทษนะ เขาหมอบอยู่ตรงไหนเนี่ย เขาหมอบอยู่ตรงไหนเนี่ยเรายังรู้เลยครับ นะครับ ไม่ใช่ลาดตระเวนมองเห็นกันด้วยตาแล้วนะครับ เอาว่าเดี๋ยวนี้นะครับ เขาหมอบอยู่ตรงไหนกลางวันกลางคืนเรายังรู้เลยครับเรายังรู้เลยครับ มึงเอาดินกลบตัวใบไม้บังเรายังรู้เลยครับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยขนาดนั้นครับ นะครับ แล้วก็ผมไม่อยากให้มีการปะทะกันครับ เพราะว่า ปืนใหญ่กับเครื่องบินรบเนี่ยเขาล็อกเป้าไว้หมดแล้วครับ ฐานที่ตั้งปืนใหญ่ของฝ่ายเขมร รถจรวดเขาไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไงตอนนี้แม่นเอารถไปแอบในหมู่บ้านแล้ว นะครับรู้ว่าเรามาร์กเป้าถอนไปแอบในหมู่บ้านแล้ว กลัวเราไปทิ้งบอมแล้วก็โดนชาวบ้านตายจะได้ออกมาโวยวายอีกว่าทำให้ประชาชนสูญเสีย ถ้ารบแล้วต้องโหด รบแล้วต้องโหด นะครับถ้าคุณไปหมอบอยู่กับชาวบ้านก็ต้องไปทั้งฝูงเลยครับ ถ้ามันเอาไปจอดในหมู่บ้านชาวบ้านก็ต้องหนีไปมึงยังโง่นอนอยู่ที่บ้านมึงก็ต้องโดนลูกหลงไปด้วยนะครับ เหมือนกับที่รัสเซียเขาบอมโรงพยาบาลบอมโรงเรียนน่ะพอทหารยูเครนไปหมอบในนั้น มันเป็นหลักของการรบอยู่แล้วครับรบต้องโหด ต้องเด็ดขาด นะครับ และอย่าไปทำตรงนี้ครับตรงนี้ก็ปล่อยกองบินแถวอุดรอุบลว่าไปนะครับกองบินที่ดอนเมืองเนี่ยต้องบินไปโน่นเลย บ้านสมเด็จฮุนเซนโน่นนะครับ ไหนๆมีเรื่องก็ต้อง ฟาดกันให้หงายท้องไปเลยนะครับ ให้จำไปห้าสิบปีเลยนะครับ ไทยเราไม่ไปบุกเขาอยู่แล้วครับทหารไทย สุขุมนะครับ แต่แม่นพร้อมจะสวน นี่เขาพร้อมปะทะเต็มที่แล้วนะเอาทหารพราน ที่มีประสบการณ์ในการรบจากภาคใต้ขึ้นมาประจำแนวชายแดนหมดแล้ว นะครับไปทั้งช่องบกทั้งปราสาทตาเมือนธมแล้วนะครับดึงกำลังทหารพรานจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาแล้ว นะครับ นี่พร้อมแล้วแนวหน้าก็พร้อมปะทะหมดแล้วนะครับ คุณกาญจนาบอกคนร้ายสองคนยิงและปล้นเงินหกแสนมีชื่อ เป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนภาคเจ็ดยศพันเอก ครับปีสี่เก้า น่าจะปีสี่เก้ามั้งครับมาเนี่ยผมเป็น พันเอกพิเศษ หัวหน้าศูนย์สืบสวนภาคเจ็ดสี่แปดสี่เก้าสองปีครับ ทุกคดีแหละครับที่เป็นคดีอุกฉกรรจ์น่ะ นะครับคดีที่เป็นคดีใหญ่ๆผมลงไปทำทุกคดีไม่เคยได้นอนบ้านเลยนะครับ ไปทำ ไปทำทุกคดีครับมาเนี่ย ผมไม่ได้สนใจจะมีชื่อไม่มีชื่อนะครับคือผมไปทำภารกิจเนี่ยแม้แต่ไปปะทะกับคนร้ายเนี่ยจบภารกิจคนร้ายตุยไปผมก็กลับบ้านนอนไม่ห่วงแถลงข่าวครับ ไม่ห่วงแล้วก็ไม่เคยเสนอผลงาน ไม่เคยเสนอผลงาน ไม่เคยเสนอผลงานครับมา นายรู้เองครับมาเนี่ยนะฮะชาวบ้านสื่อมวลชนเอาไปโปรโมทอะไรมันก็ไม่ทำให้เราได้เลื่อนขั้นไปได้จบภารกิจเรารอดตายไปได้เราก็ดีแล้ว กลับบ้านนอน อาบน้ำนอนสะใจเลยวันรุ่งขึ้นนี่นอนตื่นสี่ห้าโมงเช้าเลย ผมไม่ชอบแต่งเครื่องแบบครับ ไม่ชอบเลยอึดอัดอึดอัดครับผมมองว่าเครื่องแบบเนี่ยมันทำให้ห่างไกลกับประชาชนชาวบ้านเขาไม่ค่อยชอบตำรวจอยู่แล้วพอไปแต่งเครื่องแบบตำรวจเขาก็จะรังเกียจ ผมเลยแต่งแบบชาวบ้านชาวบ้านอย่างเงี้ยเป็นตาสีตาสาไป นะฮะ ผมไม่กลัวผีเลยครับไม่กลัวผีเลยนะครับ ไม่กลัวเลยถ้าจิตเราแข็งนี่ไม่ต้องไปกลัวครับ ไม่กลัวเลยครับมาเนี่ย ผีมาก็เจอมีดหมอสิไม่นั้นก็เจอลูกข้าวหลามสินะครับ ไม่มียังไม่แต่มีมาเข้าฝัน มามันเหมือนกับคนที่เขาตุยโดยที่เขาไม่ถึงอายุไขเนี่ยเขาจะเป็นสัมภเวสี นะครับ แล้วเขาก็จะมาแสดงให้เราเห็น แสดงให้เราเห็นทาง เสียง วูบวูบวับวาบ นะครับ กลิ่นเหม็นกลิ่นธูปนะครับหรือมาเข้าฝันอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อนะเพราะเจอมาหลายหลายครั้งแล้วเหมือนกันแต่ผีจะมาหลอกอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เห็นนะครับผมยิงข้างโกงเลยครับ มาเนี่ยนะฮะ ไม่มีแล้วใช้คาถานะหนูถ้าเกิดว่าวิญญาณมาหลอกมาหลอนสัมภเวสีมากวนเนี่ยก็ท่องนะโมสามจบแล้วก็จุติจุดตังอรหังจุติจุติจุดตังอรหังจุติน้องๆที่ไปนอนในป่าแถวแนวชายแดน ก็ท่องได้นอนหลับฝันดีนะครับ ใครบอก เดี๋ยวนะ ผมพร้อมเป็นกำลังสำรองครับมาเนี่ยนะฮะพร้อมนะครับไม่ใช่มาคุยเอาสนุกนะ นะครับไปเลยครับไปเลยครับ มาเนี่ยพร้อมจะออกรบเลยครับ นะครับ ยังมีเรี่ยวมีแรงนะครับยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่นะครับยังมีเรี่ยวมีแรงยังมีความ คล่องตัวอยู่ นะครับยังมีความคล่องตัวอยู่นะครับ อาวุธยุทโธภัณฑ์ไม่ทางราชการไม่ต้องเตรียมไปพร้อมนะครับแถมเอาไปเผื่อน้องๆที่อยู่แนวชายแดนด้วยนะครับ นะครับ โอ้ยปลอมตัวตลอดลูกปลอมตัวทำงานตลอดนะฮะ ขอบคุณคุณหมอเหรียญทองนะครับ คุณหมอเหรียญทองประกาศมา หากเกิดภาวะศึกสงครามจริงๆก็พร้อมจะช่วยเหลือ รับทหารที่ได้รับบาดเจ็บมาทำการรักษาพยาบาลฟรีขอบคุณ คุณหมอเหรียญทองนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปแนะนำกันได้ไปฝึกกันได้ครับถ้าจะเป็นกองหนุนครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นทหารมาก่อนอะไรมาก่อนครับมาเนี่ยนะผู้หญิงผู้ชายคนแก่ นะครับทุกคนทำหน้าที่กันได้ครับนะครับ แบ่งหน้าที่กันทำได้ฮะแบ่งหน้าที่กันทำได้นะครับ คลิปคุณโด่งอัธชัยที่ด่าผมใช่ไหมผมดูแล้วครับนะฮะดูแล้วนะครับดูแล้ว นะครับดูแล้วก็ไม่ได้ไปใส่ใจและให้คุณค่านะครับแต่พิจารณาแล้วเนี่ยเป็นการหมิ่นประมาทผมนะครับ ด้วยการโฆษณานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวดูว่าพิจารณาอีกทีนะครับว่าอาทิตย์หน้าผมจะไปแจ้งความดำเนินคดีไหมนะครับ ก็น่าจะแจ้งความดำเนินคดีเอาหมายจับเขาไว้ก่อนนะครับ นะครับ เอาหมายจับเขาไว้ก่อนนะครับเอาหมายจับเขาไว้ก่อนนะครับ ส่วนศาลจะพิพากษาตัดสินยังไงก็นะครับก็ต้องไล่ประวัติเขานะครับบรรยายฟ้องให้ดีๆนะครับ นะครับอย่าไปคิดว่าคดีหมิ่นประมาท หมิ่นประมาทเนี่ยถ้าหมิ่นประมาทคือไปพูดว่าคนนั้นคนนี้นะครับ ไม่ได้นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นี่ไม่เป็นไร ศาลท่านจะปรับ รอลงอาญานะครับแต่นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย มีลงโทษจำคุกนะครับ มีลงโทษจำคุกนะครับผู้การแต้มโดน หมิ่นประมาทศาลจำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญานะครับ นะครับ ศาลลงโทษจำคุกนะครับ มีท่านอดีตสสก็โดนศาลจำคุกนะครับหมิ่นประมาทนะครับ ของผมนี่ไปดำเนินคดีนายอนุชิตนี่ผมไปแถลงศาลให้ไงว่าผมไม่ติดใจเอาความอโหสิให้แล้วเขาไปบวชแล้วนะครับศาลลงโทษจำคุกหกเดือนรอลงอาญา สองปีปรับ สองหมื่น บาทนะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยว่าครับอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันนะครับ ท่านแต้มโดนโดนคุณสันทนะ หมิ่นประมาทท่านแต้มฟ้องนะครับผู้การแต้มฟ้องนะครับศาล ชั้นต้นพิพากษาจำคุกคุณสันทนะหกเดือน นะครับ จำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญานะแค่หมิ่นประมาทนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะมานะครับ คือผมไม่สนใจไอ้คนด่าผมนี่มันจะอยู่ประเทศไทยหรือเปล่านะครับ ให้มีหมายจับเข้าไว้ก่อนนะ มีหมายจับแล้วเป็นต่อถือว่าเราเป็นฝ่ายกฎหมายเราเป็นฝ่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายเจอกัน แม่นยิงกันเราก็เป็นฝ่ายถูกต้องเพราะมีหมายจับกูต้องการจะจับมึง นะเออ เราเป็นฝ่ายที่ถูกกฎหมายไว้ก่อนเราได้เปรียบลูกนะครับ เราได้เปรียบ ผมไม่มีหุ้นส่วนอะไรกับเขาอยู่แล้วครับบางคนนี่เขาไม่กล้าออกมาพูดเพราะมีหุ้นส่วนกับบ่อนไง นะครับไปลงทุนบ่อนนะครับบางบางคนก็ ไปไอ้อะไรไปซื้อขอนเขาไว้นะครับไปเช่าช่วงเขาไว้อะไรไว้เนี่ยผมไม่มีผลประโยชน์ผมไม่เล่นการพนันครับ ไม่มีเล่นการพนันโดยส่วนตัวก็ไม่ไม่เกลียดเขมรนะ ผมเป็นคนไม่เกลียดเขมรนะแล้วก็เคารพนับถือเรื่องอายุเป็นหลัก ผมไม่ค่อยเอาตำแหน่งแล้วครับว่าท่านจะเป็นมหาสมเด็จอะไรต่ออะไรผมจะเอาอายุเป็นหลัก อายุถ้าอายุแก่กว่าผมผมก็จะเคารพนับถือนะครับ แต่ว่าคบกันต้องมีกติกาท่านมายุ่งมากวนตีนอย่างนี้ผมก็ไม่เอาครับมาเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวผมไม่เกลียดนะครับ จะมีคนมากวาดหน้าบ้านผมนี่ก็เป็นแรงงานเขมรครับ เนี่ยมากวาดหน้าบ้านผมเนี่ยนะครับคนงานสี่คนที่มากวาดเนี่ย ผมก็ให้อาหารการกินอยู่เรื่อย นะครับ บางทีก็ให้คนละร้อยร้อยร้อยอย่างเงี้ยนะครับ มาเนี่ยเขมรทั้งสี่คนนะครับ มันยังด่าฮุนเซนอยู่เนี่ย นะครับ ผมจะทำงานเก็บบ้านอะไรเขาจะพูดลิ้นรัวๆนะครับ มามาอะไรก็ไม่รู้มามันก็ด่าภาษามันนะครับมามันไม่ได้ด่าเอาใจผมนะครับมันด่าเองนะครับ มันยังไม่รู้ว่าผมเป็นใครเลย มันยังไม่รู้ว่าผมเป็นชื่อเรวัตนะครับมาเนี่ยนะฮะเพราะมันไม่มีโทรศัพท์ดูมีโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกได้เท่านั้นแหละครับ นางสารครับมาทั้งผัวทั้งเมีย มา ศาลโลกมันศาลกำมะลอครับ นะครับศาลกำมะลอเขาเชิญไอ้ฝรั่งแก่ๆมานั่งพิจารณามันไม่ใช่ตัวแทนมหาอำนาจถ้าศาลโลกจะ มีศักยภาพต้องตัวแทนของประเทศอเมริกาตัวแทนรัสเซียตัวแทนจีนตัวแทนอินเดีย ประเทศมหาอำนาจนะครับมาเป็นองค์คณะผู้พิพากษาศาลโลกไอ้เหี้ยนี่เอาพวกแก่ๆมานั่งพิจารณา นะครับ ฝรั่งเศสมันก็มีบทบาท ฝรั่งเศสมันเป็นชาติในยุโรปนะครับและไอ้พวกนี้มัน มันคุยกันรู้เรื่องและมันมาลากแผนที่กินประเทศไทยมาอย่างนี้นะ นะครับ ศาลโลกท่านไม่ต้องไปห่วงเรื่องศาลโลกครับให้เขมรมันเพ้อเจ้อไปคนเดียวเราไม่ได้เป็น เครือข่ายยอมรับอำนาจศาลโลกนะครับมาเนี่ยนะฮะ ท่านท่านอย่าไปห่วงเลยเอาว่าเขมรกับเรามาคุยกันดีกว่านะครับ ถอนทหารออกไป แล้วก็ กลบด้วยที่มึงมาขุดเนี่ยคือที่ให้กลบเนี่ยไม่ใช่แกล้งเขานะ นะครับ ที่ให้กลบเนี่ยไม่ใช่แกล้งเขานะครับคุณมาขุดอย่างเงี้ยเราไม่ไว้ใจเฮียมึงเตรียมทำเบิร์มทำสนามเพาะจะยิงกับกูแล้วเนี่ย มึงกลบซะด้วยเพราะมันอยู่ในเขต ความรับผิดชอบถ้าเป็นเขตความรับผิดชอบถ้ามันลุกมาสองร้อยเมตรไอ้ตรงสองร้อยเมตรเดี๋ยวกูกลบส่วนไอ้ที่เกินเกินไปที่มึงขุดเข้าไว้เนี่ย พวกกันมึงไปทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวว่างแล้วประเทศไทยมีสตังค์นะกูไปทำป้อมปืนใหญ่เข้าไว้ แนวชายแดนทั้งหมดเลยไหม